สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดข่าวสารเนาะเกี่ยวกับ ฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมานะคะ ก็เกี่ยวกับ คดีดังและก็โยงมาถึงทนายนั่นแหละค่ะเนาะก็มีทนายหลายๆท่านนั่นแหละค่ะที่ มีการ ถูก พาดพิงถึงกันเนาะนะคะ อันนี้ มายเลิฟ เจ ก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องเป็นมายังไงเนาะแต่ว่า มายเลิฟ เจ เข้าไปดูหลายๆช่องนะคะ เป็นเจ้าของช่องอย่างลุงสนธิเนี่ย มายเลิฟ เจ ก็ไปดูมาในช่องของท่านนะคะ เกี่ยวกับการเปิดเผยนั่นแหละค่ะข้อมูลหลักฐาน ว่ามีการโอนเงินเข้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาเพื่อมาให้ท่านทนายนั่นแหละค่ะเนาะเกี่ยวกับเงินจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านกว่านั่นแหละค่ะเนาะที่ มายเลิฟ เจ ได้ดูเนาะเพราะเขาจะมีหลักฐานการยืนยันนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็มีหลักฐานถึงการ พูดคุยลงทุนอะไรกันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ไม่รู้เนาะในส่วนนั้นแต่ว่าลุงสนธิท่านบอกว่า ท่านมีหลักฐานเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ว่ากันตามกระบวนการนะคะ เพราะเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเขาสองคนตกลงทำธุรกิจอะไรกันใช่ไหมคะ หรือจะบอกว่าให้ด้วยเสน่หา ให้ด้วยเสน่หามันมากมายขนาดนั้นเลยหรือ อันนี้ก็ว่ากันตาม ตามข่าวนะคะ อันนี้ มายเลิฟ เจ ก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่เราอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับว่า ถ้ามันมีข้อมูลตามที่พูดถึงกันนะ อันนี้ มายเลิฟ เจ ก็เลยจะให้ดูนะคะ เพราะว่า ลุงสนธิ นะคะ ก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันเนาะ ก็ท่านเปิดเผยนะคะว่า นะคะสองท่านนี้ก็คือผู้เสียหายนะคะ ที่ได้พูดคุยและถ่ายรูปด้วยกันนั่นแหละค่ะว่า มาแจ้งความจริงแล้วก็มีหลักฐาน มีหลักฐานชัดเจนนั่นแหละค่ะว่า อันนี้ก็คือการโอนเงินนะคะจำนวนเงินที่โอนนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ มายเลิฟ เจ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราก็มามาติดตามกันเนาะ ทีนี้ มายเลิฟ เจ ก็เลยนึกถึง นึกถึงไปที่สี่กอนะคะ ทุกคน พอนึกถึงสี่กอคดีของลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะที่เราทุกคนติดตามกันมานานนะคะ หลายปีแล้วเนาะแต่ว่าก็รอนั่นแหละค่ะ รอวันที่ลุงกับป้าจะพ้นผิดนั่นแหละเนาะก็ต่อสู้ไปตามกระบวนการก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจ เชื่อว่าสองสามีภรรยาลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำน้องนะคะ ในส่วนนี้ก็ขอยืนยันอย่างนี้ตลอดนะคะ แต่ช่วงนี้ออกมาปกป้องบ้านเมืองก่อนนะคะ ก็จะไม่ได้เล่าข่าวของลุงของป้าเนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจ เป็นคนที่รักสถาบันนะเป็นคนที่รักบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะพอเราได้ยินข่าวอะไรที่มันแบบ มากๆเนี้ยมันก็อดใจไม่ได้ ก็เลยหันมาพูดข่าวสารพวกนี้มากกว่าเนาะ แล้วทีนี้เราก็มาถึงตอนที่บอก มายเลิฟ เจ ก็ได้เห็นเนาะเกี่ยวกับที่ว่าคุณนาทีก็ที่เคยพูดพูดกันนั่นแหละค่ะว่า แจ้งความนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ ก็คือ ที่ดิน นะคะของของคู่กรณีของลุงป้านั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็มันมีการ ดำเนินการมาจนกระทั่ง ไปลงพื้นที่กันแล้วค่ะเนาะแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะเนาะนี่แหละค่ะคือกรรมมันเกิดจากการกระทำของเราล้วนๆนั่นแหละค่ะไม่มีใครให้ให้ร้ายอยู่ที่เราเป็นคนกระทำนั่นแหละค่ะ ถ้าเรากระทำ ยังไงมันก็มีหลักฐาน แต่ถ้าเราไม่ได้กระทำ หาหลักฐานยังไงมันก็ไม่มีที่จะมัดตัวหรอกค่ะ เพราะเราไม่ได้กระทำนะคะ เนี่ย มายเลิฟ เจ ก็รอดูนะคะวันที่ศาลท่านจะตัดสินลุงนั่นแหละกับป้า เมื่อลุงป้ามั่นใจตัวเองไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่มีหลักฐานไปถึงอยู่แล้วถ้ามันไม่ได้ทำจริงนะคะทุกคนอันนี้ก็ให้ว่าไปตามกระบวนการแล้วกันเนาะก็ให้กำลังใจแล้วกันแต่ มายเลิฟ เจ จะมาพูดถึงกรรมจากการกระทำนี่แหละค่ะเนาะ สมัยนี้นะคะ เราพูดอะไรไปเราทำอะไรไปเนี่ย มันมีหลักฐานชัดเจนในสื่อโซเชียลนี่แหละค่ะต่อให้เราปิดบังแค่ไหนวันหนึ่งมันก็จะเผลอพูดออกไปเผลอทำอะไรออกไป ให้เขาเห็นนั่นแหละค่ะว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้างเนาะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ ก็เลยเอาสิ่งนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะตอนนั้น ลุงป้า เจอมากเลยนะคะตอนนั้นนะก็คือทุกทุกทุกอย่างรุมเร้าแบบไม่รู้กี่ด้านต่อกี่ด้านแหละค่ะคือ โหมกระหน่ำเข้ามาในครอบครัวครอบครัวนี้แหละค่ะ พอเรามาเห็นข่าวนี้นะคะสารพัดเหมือนกันเนาะวันนี้นะคะก็ให้ไปต่อสู้ตามกระบวนการถ้าเราไม่ได้ทำผิดจริงนะคะมันก็ต้องหลุดใช่ไหมคะ เพราะเห็นท่านทนายท่านก็ออกมายืนยัน ว่าตัวท่านบริสุทธิ์ใจนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งไอ้บริษัทดีไอคอนนะคะทั้ง ในคนสนิทที่ฝรั่งเศสเนี่ยค่ะฟ้องร้องเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็ว่ากันตามขบวนการนะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านก็ถูกมรสุมรุมเร้าเหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนช่วงที่ลุงกับป้าโดนเหมือนกันนะคะคือสารพัดที่จะมารุมเร้าสารพัดร้องเรียนนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เห็นคดีนี้ก็เลยนึกถึงลุงป้านั่นแหละค่ะเนาะ แล้วนะคะคู่กรณีของลุงป้าก็กำลังเจอปัญหามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการนะคะ ครอบครัว มันก็เหมือนคำสาบานของลุงป้านั่นแหละค่ะ นะคะครอบครัวก็ ต่างคนต่างไปแล้วมาเจอคดีนะคะฟ้องของคุณนาทีอีกเห็นเห็นไหมคะนี่แหละค่ะมันคือกรรมเกิดจากการกระทำของเรา เราไปทำอะไรให้คนอื่นที่เขาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันจะมาหาเราหมดแหละค่ะถ้าเราไปให้ร้ายป้ายสีใครแล้วเราไปโยนความผิดให้ใคร ว่าเขาเป็นคนกระทำเป็นคนผิดอะไรพวกนี้นะคะทั้งๆที่เราไม่มีหลักฐานเลยเนี่ย สิ่งเหล่านั้นนะคะกรรมมันจะมาในภพชาตินี้ค่ะไม่ไปชาติไหนแน่นอนค่ะ ถ้าชาตินี้เราใช้ไม่หมด มันถึงจะ พาเราไปในภพชาติถัดไปนั่นแหละค่ะ ภพชาติถัดไปเราจะเกิดเป็นอะไร ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะคือผลของการกระทำ เราทำสิ่งใดไว้สิ่งนั้นย่อมย่อม ย้อนกลับมาหาเรานั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความดี หรือทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะ ทำความดีสิ่งดีๆก็ย้อนกลับมาหาตัวเราเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่เราทำสิ่งไม่ดีสิ่งเหล่านั้น มันก็ย้อนมาหาตัวเราเหมือนกันใน วิบากกรรมที่เราจะได้เจอในอนาคตนั่นแหละค่ะ พอเห็นแล้วเราก็เลยนึกถึงสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นเนาะ ก็ให้ไปต่อสู้ตามกระบวนการ ถ้าหลักฐานเรามี คำยืนยันที่เรานะคะ เก็บมีหลักฐานทุกคนมันต้องมีหลักฐานของตัวเองอยู่แล้วหรอกค่ะ เพราะว่าหลักฐานเราจะทำอะไรกับใครมันต้องมีใช่ไหมคะ หลักฐานเรา การโอนเงินของเรา การที่เราจะทำอะไรหรือพูดคุยอะไรกับใครเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางโทรศัพท์ทางไหนก็แล้วแต่ที่จะสามารถติดต่อได้ ปัจจุบันนี้แม้แต่ในโทรศัพท์นะคะ มันก็ยังอัดเสียงได้โดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ การอัดเสียงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อวันหนึ่ง นะคะ สิ่งที่เราไปร่วมทำอะไรกันมาเนี่ย มันผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปเอา นะคะ ดึงข้อมูลในโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ ออกมาได้นะคะ เพราะว่ามันมี เขาเรียกอะไร มันสามารถดึงออกมาได้หมดนะคะ ไม่ว่าหลักฐานนั้นเราจะลบไปขนาดไหนนะคะ คนที่เขารู้เกี่ยวกับคอมเนี่ย เขาไปดึงแป๊บเดียวนะคะ ข้อมูลที่เราลบเนี่ย มันเด้งมาหมดเลย คุณลบอะไรไปบ้าง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคน ต่อให้เราลบทิ้งไป ไปลบตรงโน้นไปลบตรงนี้ลบออกหมดแล้ว นะคะ เราก็สามารถกู้ได้นะคะ มายเลิฟเจ ยังที่ที่ มายเลิฟเจ พูดอย่างนี้เพราะอะไรคะ เจอกับตัวเองนี่แหละค่ะ บางทีเราจะลงคลิปเนี่ยแหละค่ะ ที่เราพูดเนี่ย ดันไปกดลบหมดน่ะ จะทำยังไง จะทำยังไง ไอ้ที่เราอัดคลิปมาแล้ว ก็เลยถามลูกว่า ถ้าเราจะเอาไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย กลับมาเนี่ย ที่เราลบไปหมดแล้วเนี่ย ทั้งๆที่เราลบไปทั้ง ทั้งลบใน เอ เขาเรียกอะไร ลบในกล้องถ่ายรูป และ มายเลิฟเจ ก็เป็นลบด้านหลังอีกน่ะ เพื่อที่จะให้มันลบออกจากเครื่องหมดน่ะ ไม่ให้เครื่องหนักน่ะ ลูก ลูกชายเขาก็ไปทำให้ เขาก็ดึงกลับมาได้หมดน่ะ เออ มายเลิฟเจ เลยนะ เลยมั่นใจว่าต่อให้เราลบอะไรไปเนี่ย สิ่งที่เราลบไปเนี่ย ผู้ที่เขาเก่งคอมเนี่ย เขาย่อมดึงสิ่งนั้นออกมาได้ มายเลิฟเจ เจ ถึงบอกว่า ทำความดีไว้ค่ะ ความดีที่เราทำต่อให้เขาเป็นลื้อแค่ไหน จะไม่มีความชั่วมาประจานตัวเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำไม่ดี ค้นแป๊บเดียวความชั่วที่เราทำออกมาประจานหมดเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ